อย่าให้จับได้ อย่าให้จับเป็นๆได้ครับ แล้วคุณจะรู้สึกว่าทหารค่ายปักเป็นยังไงครับ
เงินเดือนไม่เคยรู้ว่าได้เท่าไหร่ รู้อย่างเดียวว่าเราต้องไปรบเพื่อปกป้อง ผืนแผ่นดินไทย
เพราะว่า มันเดิมพันประเทศ มันแพง ยังไงก็ตายแน่แต่กูไม่ทิ้งพวกมึง เพราะเพื่อนตายกันก่อนจะไปก็จับมือกันว่าไม่ว่าตายแหลกเหลวยังไงเราจะเอากันกลับบ้าน พวกเราทุกคนต้องได้กลับบ้าน
และแนวสันเขาที่สลับซับซ้อนของชายแดนประเทศไทย มีกลุ่มนักรบกลุ่มหนึ่งที่เคลื่อนไหวในเงามืด พวกเขาถูกขนานนามว่านักรบชุดดำ แต่ตัวตนที่แท้จริงของพวกเขาคือใคร และภารกิจที่พวกเขาแบกรับนั้นยิ่งใหญ่เพียงใด วันนี้เราจะมาเปิดตำนานของทหารพราน วีรบุรุษผู้ปิดทองหลังพระแห่งผืนป่าไทยครับ เคยสงสัยไหมครับว่าจุดเริ่มต้นของทหารพรานเกิดขึ้นได้อย่างไร ย้อนกลับไปในยุคที่ไฟสงครามเย็นกำลังคุกรุ่น ประเทศไทยต้องเผชิญกับภัยคุกคามจากลัทธิคอมมิวนิสต์อย่างหนักหน่วง โดยเฉพาะตามแนวชายแดนที่เต็มไปด้วยป่าเขา การรบในรูปแบบปกติของทหารหลักเป็นไปด้วยความยากลำบาก เพราะฝ่ายตรงข้ามใช้ยุทธวิธีการรบแบบกองโจรที่ชำนาญพื้นที่มากกว่า ณ เวลานั้นเองพลเอกชวลิตยงใจยุทธได้เสนอแนวคิดที่ปฏิวัติวงการทหารไทย นั่นคือการจัดตั้งนักรบประชาชนขึ้นมาต่อสู้กับภัยคุกคาม โดยคัดเลือกคนในพื้นที่ ผู้มีความรู้ความชำนาญในภูมิประเทศมาเป็นกำลังรบ และนั่นคือจุดกำเนิดของทหารพรานอย่างเป็นทางการในปีพุทธศักราช 2521 ครับ แล้วคำถามต่อมาคือ ในเมื่อเรามีทหารหลักอยู่แล้วทำไมถึงยังต้องมีทหารพรานอีกล่ะ คำตอบอยู่ในความพิเศษของพวกเขา 3 ข้อครับ 1. คือความเป็นคนในพื้นที่ พวกเขารู้ทุกซอกทุกมุมของป่า รู้ภาษาและวัฒนธรรมท้องถิ่น ทำให้การหาข่าวและการทำงานกับมวลชนมีประสิทธิภาพสูงมาก 2. คือความคล่องตัว ทหารพรานเป็นหน่วยรบขนาดเล็ก มีความยืดหยุ่นสูง เหมาะกับการรบแบบกองโจร ตอบโต้ภัยคุกคามที่ต้องการความรวดเร็วได้ทันที และ 3. คือหัวใจที่ใหญ่เกินตัว พวกเขาคืออาสาสมัครที่มาด้วยใจ พร้อมจะปกป้องบ้านเกิดและครอบครัวของตัวเอง จากวันนั้นถึงวันนี้ ภารกิจของทหารพรานหลากหลายและสำคัญอย่างยิ่ง ไม่ใช่แค่การรบ แต่ยังรวมถึง การป้องกันชายแดน ตรึงกำลัง ปะทะกับผู้ก่อการร้าย สกัดกั้นยาเสพติดและขบวนการค้ามนุษย์ การรักษาความมั่นคงภายใน โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ทหารพรานคือฟันเฟืองหลักในการคุ้มครองประชาชน พระและคุณครู และการช่วยเหลือประชาชน เมื่อเกิดภัยพิบัติ ทหารพรานคือหน่วยแรก ๆ ที่จะเข้าถึงและให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเสมอ แน่นอนว่าตลอดเส้นทางที่ผ่านมา มีวีรกรรมของทหารพรานมากมายที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ ตั้งแต่สมรภูมิเขาค้อที่ทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัย คือกำลังสำคัญในการต่อสู้จนได้รับชัยชนะเหนือพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ไปจนถึงสมรภูมิบ้านร่มเกล้าที่พวกเขายืนหยัดต่อสู้ปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างกล้าหาญ และในปัจจุบัน วีรกรรมของพวกเขาก็เกิดขึ้นทุกวันในพื้นที่เสี่ยงภัยชายแดนใต้ การยืนหยัดต่อสู้ ปกป้องฐานที่มั่น และการสละชีวิตเพื่อปกป้องประชาชนผู้บริสุทธิ์เหล่านี้ คือสิ่งที่พิสูจน์ถึงหัวใจที่เด็ดเดี่ยวของนักรบชุดดำเหล่านี้ครับ มาถึงคำถามที่หลายคนอยากรู้ที่สุด กว่าคนธรรมดาคนหนึ่งจะได้มาเป็นทหารพราน พวกเขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง คงไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับ
การฝึกนี่ก็จะฝึกแบบลักษณะ รบแบบกองโจรนะ16ท่า รบแบบกองโจรคือแบบก็พูดง่ายๆว่าค่ายปักเนี่ยเขาโหดขนาดไหนเวลาฝึกนะครับและการฝึกแต่ละครั้งก็ต้องมีบาดเจ็บล้มตายด้วยก็ต้องจำหน่ายก่อนจะรับการฝึกก็ต้องเซ็นใบตายก่อนถ้าไม่เซ็นใบตายเขาจะไม่ฝึกให้เขาจะไล่ออกนอกแถวเลย
มันเริ่มต้นจากการเป็นอาสาสมัครที่ต้องผ่านการทดสอบสมรรถภาพร่างกายสุดโหด ทั้งวิ่ง ดันพื้น ลุกนั่ง เพื่อพิสูจน์ว่าร่างกายแข็งแกร่งพอ จากนั้นคือการเข้าสู่หลักสูตรฝึกทหารพราน ที่กินเวลาราว 45-60 วัน ที่นี่คือเบ้าหลอมที่จะเปลี่ยนคนธรรมดาให้เป็นนักรบ พวกเขาต้องฝึกการใช้อาวุธทุกรูปแบบ ยุทธวิธีการรบในป่า การดำรงชีวิต และที่สำคัญที่สุด คือการฝึกจิตใจให้แข็งแกร่งดุจหินผา พร้อมรับมือกับสถานการณ์เป็นตายได้ทุกเมื่อ
ทหารพรานค่ายปักเวลาล้มเนี่ยคนหนึ่งล้ม ปล่อยเลยอาจจะดูแค่คนเดียว ทั้งหมดลุกหน้าต่อไปไอ้นี้ล้มเอานี้ดู ไปอย่างเดียว หน่วยหลังไม่ต้องถ้ามึงรอดมึงก็รอดตรงนั้นเนี่ย นะไม่มีการมาเอาส่งกลับหลังอยู่ก่อน ให้เขาตีฐานก่อน การรบแต่ละครั้งเนี่ย ถามว่าเสี่ยงไหมก็ต้องเสี่ยงครับเสี่ยงกับความเป็นความตาย แต่เสี่ยงเพื่ออะไรก็เสี่ยงเพื่ออธิปไตยของเราเสี่ยงเพื่อพี่น้องคนไทยของเราเนี่ยนะเราถึงยอมเสี่ยงความตายเราไม่สนใจอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเราตายเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ตายแล้วมีธงชาติกลุ่มนั่นเนี่ยถือว่าสุดยอดของทหารไทยถือว่าเป็นคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เสียชาติเกิดครับผม
จากจุดเริ่มต้นในการต่อสู้กับภัยคอมมิวนิสต์ สู่การเป็นผู้พิทักษ์ชายแดน และผู้ดูแลความสงบสุขในปัจจุบัน ทหารพรานได้พิสูจน์แล้วว่า พวกเขาคือรั้วที่มีชีวิต คือกำแพงมนุษย์ที่ทำงานในเงามืด ยอมสละความสุขส่วนตนเพื่อความสงบสุขของคนไทยทุกคน ครั้งต่อไปที่คุณเห็นข่าวเกี่ยวกับพวกเขา หรือเห็นพวกเขาปฏิบัติหน้าที่ ขอให้รู้ไว้ว่า ภายใต้ชุดสีดำทะมึนนั้น คือหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเสียสละและความรักชาติอย่างแท้จริง ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้ และอยากเป็นกำลังใจให้กับเหล่าทหารพราน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ มีเรื่องราวหรือความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับวีรบุรุษนักรบชุดดำ คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ